สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำมีดครัวนะครับ ซึ่งสร้างจากเหล็ก ตลับลูกปืนนะครับ เป็นตลับลูกปืนเจแปนนะครับรถ10ล้อนะครับ ผมสร้างเป็นมีดเนาะ นะครับ ผม มาเชิญชมนะครับ มีด ทำครัวขนาดเล็กนะครับ ผม นะครับ เล่มที่1นะครับ 8.7 กว้าง 1.4 สัน 5 มิลน้ำหนัก 300 กรัม นะครับผม คมดุจใบมีดโกนเลยนะครับ ผมเหมาะสำหรับงานครัวนะครับผม ราคาเพียงเล่มละ 550 บาทนะครับ เล่มที่ 1 แถมฝัก PVC พร้อมส่งนะครับ เล่มที่ 2 9.2 นะครับ กว้าง 1 นิ้ว 5 หุน โคนสัน 5 มิลไล่ปลายบางนะครับหนัก 300 กรัม ราคา 550 บาทครับ คมจัดมากเลยนะครับผม ตลับลูกปืนนะครับ เป็นเหล็กแข็งมากเลยนะครับ ผมสร้างมีดจะมีความคมที่สูงนะครับ และใช้ได้นานนะครับ คมไม่ค่อยหมดนะครับผม เล่มที่ 3 ยาวอยู่ที่ 9.5 นะครับ กว้าง 1.5 โคนสัน 6 มิลน้ำหนัก 300 กรัมนะครับ ผมราคา 550 บาทครับ การจิกเข้าเนื้อนะครับ เข้าดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อย่างไส้ย่างนะครับผม ซอยผักซอยเนื้อนะครับ มีดเล่มเดียวนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ เล่มที่ 4 นะครับ ผมยาวอยู่ที่ 9.6 นะครับ กว้าง 1.5 สัน 6 มิลน้ำหนัก 350 กรัมครับ ราคา 600 บาทนะครับ ราคา 600 บาทเนาะ ด้าม 6 นิ้วนะครับผมด้ามนะครับเป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นไม้ประดู่ใหม่นะครับ ผมแข็งแรงเหนียวนะครับ เข้าด้วย epoxy นะครับ ไม่มี วันด้ามหลุดเลยนะครับ ผมนอกจากจะทุบด้ามนะครับ คมจัดนะครับ ผมคมจัด นะครับเล่มที่ 4 ราคา 600 บาทนะครับ เล่มที่ 5 600 บาทเช่นกันครับ 10 นิ้ว 2 หุนกว้าง 1.5 สัน 6 มิลไล่ปลายบางน้ำหนัก 350 กรัมครับ ทรงสวยมากเลยนะครับเล่มที่5นะครับผม ฟันได้ลาบได้ซอยได้นะครับ เล่ม 6อยู่ที่10 นิ้ว2หุนนะครับกว้าง1 นิ้ว6หุนสัน6 มิล น้ำหนัก400 กรัมครับ ความคมนะครับ คมดุดใบมีดโกนเลยนะครับผมทุกเล่มนะครับก่อนส่งเสือจัดทำคมไม่เพิ่มอีกนะครับกว่าที่ลงคลิปนี้อีกนะครับ เล่มที่7นะครับยาวอยู่ที่11 นิ้วนะครับกว้าง 1.6 นะครับโคนสัน6 มิลน้ำหนัก400 กรัมครับ เป็นมีดยาวออกเป็นมีดซุยเลยนะครับผมฟันไม้ได้เลยนะครับด้วยน้ำหนัก400 กรัมนะครับ นะครับคมมากเลยนะครับผม11 นิ้วเนาะ เล่มที่8นะครับยาวอยู่ที่11 นิ้ว2หุนนะครับกว้าง 1.6 โคนสัน6 มิลนะครับน้ำหนัก400 กรัมนะครับตัวนี้น้ำหนักจะพุ่งปลายนะครับฟันไม้ได้สบายเลยนะครับ ยาวด้วยนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับมีดออก มีดอีเด้งนะครับยาวอยู่ที่11 นิ้วกว้าง2 นิ้วนะครับ โคนสัน5 มิลน้ำหนัก400 กรัมนะครับเป็นทรงแบบนี้นะครับ เป็นมีดคล้ายๆกับมีดโต้นะครับแต่ปลายจะโค้งมนนะครับผม หรือเรียกว่ามีดปุกนะครับผมคมจัดมากเลยนะครับ ราคา700 บาทนะครับทุกเล่มนะครับทำจากตลับลูกปืนนะครับเจแปนนะครับรถ10 ล้อแท้ทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นมีดที่คมจัดคมนานราคาแล้วก็จับต้องได้สนใจโทรหรือแอดไลน์กันเลยนะครับ 089 756 0208 ครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้เสือเสริฐด้วยนะครับขอบคุณครับ